แต่อีกจุดหนึ่งค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนะตรงนี้ครับก็คือรางวัลเติมเงินครั้งแรกเนี่ยไม่รู้มันเอาออกได้ป่ะนะใครรู้วิธีเอาออกก็คือบอกด้วยแล้วกันครับขึ้นมาเกะกะหน้าจอมากเลยครับขึ้นมาล่อเกือบกลางจอเนี่ย ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับในคลิปนี้นะเราก็จะมาอยู่กันกับเกม Love Destiny ครับตำนานมังกรหยกนั่นเองครับซึ่งเราก็ตามเคยครับมาส่อง 7 คลาสอาชีพภายในเกมนะว่าจะมีอาชีพอะไรที่น่าเล่นกันบ้างครับสำหรับเกมมือถือแนว MMORPG ที่เปิดใหม่ล่าสุดกันนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแบบแนวจอมยุทธจีนกำลังภายในนะครับบอกว่ามีอาชีพเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูอาชีพแรกกันก่อนเลยครับว่าจะมีอะไรให้เราได้น่าเล่นกันบ้างครับ อาชีพแรกครับเป็นนักกระบี่นะครับโหค่อนข้างเท่เลยนะตัวนี้ครับพลังโจมตีสูงมากครับบวกกับการโจมตีแบบติด critical นะครับแต่ว่าพลังป้องกันแล้วก็การหลบหลีกเนี่ยอาจจะน้อยไปสักนิดนึงอาวุธที่ใช้เนี่ยเป็นกระบี่มือเดียวนะครับสวยงามครับ อันที่2ครับจะเป็นจอมกระบี่หญิงนะ นี่ครับก็คล้ายๆกับตัวแรกแหละ คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้ทำไมค่าพลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าครับรูปลักษณ์เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะถือกระบี่เหมือนกันครับแต่ว่าพลังป้องกันเหมือนสูงกว่าปะ สูงกว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มาดูอาชีพที่3ครับพลหอกนะครับตัวนี้เน้นการโจมตีแล้วก็การติด critical นะครับโอ้โหค่อนข้างเท่เลยหอกพี่แกเนี่ยดูดีครับใช้ได้เลย อาชีพที่4ครับขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมแบบ จีนกำลังภายในนะก็คือหงอคงนั่นเองครับอาชีพหงอคงมาเลยนะแน่นอนว่าเกมสไตล์นี้เนี่ยมีเกือบทุกเกมครับไอ้หงอคงเนี่ยก็คือการโจมตีแบบติด critical เช่นกันครับค่าพลังการหลบหลีกแล้วก็การโจมตีครับแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีไฮไลท์นะบอกว่าเป็นภูตตรงนี้มีอสูรแล้วก็แปลงมารนะตรงนี้สามารถคลิกดูได้ด้วยครับ อ๋อแบบนี้เหรอเป็น skin พิเศษเหรอหรือว่ายังไงนี่ครับถ้าจะเป็นร่างนี้ค่อนข้างเท่ขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะ ถัดมากันบ้างครับอาชีพนี้ถือว่าน่าเล่นครับดูเป็นคล้ายๆเป็นพระนะครับอ๋อ อาชีพชื่อว่าปุโรหิตนะครับสอนตรงนี้สามารถแตะดูได้ เน้นไปที่ค่าพลังโจมตีครับแล้วก็อัตราการหลบหลีกและการควบคุมครับตัวนี้น่าจะเป็น CC ค่อนข้างเยอะพลังป้องกันน้อยนิดนึงครับ critical ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะสำหรับตัวอาชีพนักบวชครับ ถัดมาครับอาชีพนี้ครับสุคนธการโอ้โหชื่อเหมือน ไม่ใช่อาชีพนะเหมือนจะเป็นการตั้งชื่อคนจริงๆนะครับ อาชีพนี้เน้นไปที่ความสมดุลทั้งหมดนะครับทั้งการโจมตีการป้องกันการหลบหลีกการฟื้นฟูครับ จะเน้นไปที่การฟื้นฟูนะตัวนี้จะเป็นสาย support หรือเปล่าอยู่แถวหลังนะ แล้วก็อาชีพสุดท้ายครับเป็นเพชฌฆาตนะ อาชีพนี้ดูดีสุดละเซ็กซี่แล้วก็สวยงามคล่องแคล่วว่องไวครับเน้นไปที่พลังโจมตี critical หลักๆเนี่ยกราฟตรงนี้ครับดูมันแปลกๆไม่รู้นะดูแล้วไม่ค่อยแบบ มีจุดเด่นจุดด้อยที่ แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูภายในเกมกันเลยแล้วกันนะ ลักษณะการเล่นต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเกมแนว auto MMO เลยครับ ก็คือกดรับภารกิจ ตี monster อะไรพวกนี้แหละ แล้วก็อัพค่าพลังนะครับ ก็จะมี cutscene ให้ดูเป็นช่วงๆไปครับ ตาม quest ที่เขากำหนดมาให้เราเล่นครับ แต่ว่าภาพค่อนข้างโอเคเลย ลื่นๆครับ ไม่ได้กินสเปค ไม่ได้ lag อะไรมากมายเท่าไหร่นัก แต่ว่าฉากบรรยากาศต่างๆค่อนข้างสวยเลย อย่าง ทุ่งหญ้าดอกไม้ตรงนี้ค่อนข้างดูดีเลย ดูดีกว่าหลายๆเกมนะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยก็ทรงเดียวกันเลยฮะ ในส่วนการตั้งค่าครับตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าเลือกมุมมองได้ครับ แล้วก็เพิ่มอัตราโหมด frame rate สูงนิดนึงได้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เครื่องเราร้อนขึ้น แต่ตรงนี้ก็ต้องดูสเปคมือถือกันให้ดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสามารถตั้งค่าการเปิดบอร์ดได้ด้วยว่าจะให้มันเก็บอุปกรณ์ประเภทไหนบ้างครับ อย่างอุปกรณ์สีขาวสีฟ้าสีม่วงสีส้ม หรือว่าพวกเหรียญทองอะไรพวกนี้ครับ ก็มาดูได้เลยครับ หลังจากเราตั้งค่าให้มันเป็น frame rate สูงเนี่ยตัวเกมก็ค่อนข้างลื่นขึ้นมาเยอะมากๆครับ ตอนนี้ก็คือเล่นแบบลื่นๆไปเลยนะ ภาพค่อนข้างดูดีกว่าหลายๆเกมที่เปิดมาในช่วงนี้ครับ เพราะว่าบางเกมเนี่ยอาจจะไม่ลื่นเท่านะ ตัวเกมนี้รู้สึกว่าของเขาเนี่ยจะลื่นกว่านะครับ ในเรื่องของการจัดการการตั้งค่าอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ แต่ผมชอบบรรยากาศฉากนะ เขาทำมา สวยอะดูดีเลย ดูโอเคอยู่อะดูดีอะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น auto MMO ก็ตามนะครับเนี่ย skill ค่อนข้างอลังการเลยตัวเลขขึ้นนี่คือ เห็นค่าพลังค่า damage ของเราเลยครับ แต่อีกจุดหนึ่งค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนะ ตรงนี้ครับ ก็คือรางวัลเติมเงินครั้งแรกเนี่ย ไม่รู้มันเอาออกได้ป่ะนะ ใครรู้วิธีเอาออกก็คือบอกด้วยแล้วกันครับ ขึ้นมาเกะกะหน้าจอมากเลยครับ ขึ้นมาล่อเกือบกลางจอเนี่ยรางวัลการเติมเงินครั้งแรกเนี่ยไม่รู้พี่แกเขาจะเน้นโปรโมทไปถึงไหนนะฮะ คือมันเอาออกไม่ได้นะ พยายามเลื่อนพยายามอะไรนะ กดเข้าไปก็คือจะให้เติมเงินครับ เนี่ยครับ กดเข้าไปก็ให้เติมเงินเห็นปะ แล้วพอกดออกมันก็ไม่ออกนะ ใครรู้วิธีก็บอกด้วยแล้วกันว่ามันเอาออกได้ปะหรือว่าต้องเติมเงิน หรือว่าต้องเล่นไปอย่างนี้ไปเรื่อย นะ ใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันครับ โอ้โห โคตรเกะกะ ล่อเกือบครึ่งหน้าจอจะดูเอฟเฟกต์อะไรก็ดูไม่ได้ครับ ตอนนี้เราได้ปีกมาใหม่อันนึงครับ เฮ้ย พอได้ปีกแล้ว อะไรต่างๆก็ ดูดีขึ้นมาเลยนะ สวยใช้ได้เลยครับ ปีก โอ้โห นี่เป็นพระสังซัมจั๋งปะเนี่ย โดยรวมแล้วก็ถือว่าเล่นค่อนข้างใช้ได้นะ skill อะไรอลังการครับ ภาพสวยครับ ภาพค่อนข้างสวยเลยแหละ ใช้ได้เลยในสไตล์แบบจอมยุทธจีนผมว่าเกมนี้ภาพสวยครับ ส่วนระบบอื่นๆก็จะมีอย่างพวกเทพนักรบอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองมาศึกษากันดูแล้วกัน อันนี้ก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับ คือมันต้องปลดล็อกอะไรด้วยเนี่ย ต้องใช้เงื่อนไขอะไรต่างๆครับ เงื่อนไขในการใช้งานไม่เพียงพอ ต้องไปยัง dungeon เทพนักรบก่อนอะไรทำนองนี้แหละครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกได้หรือเปล่านะ ก็เรื่องของ skin ครับตัวเกมนี้ก็มี skin ให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับอย่างพวกปีกพวกอะไรต่างๆครับนี่พวกนี้มันสามารถเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครของเราได้ด้วยนะอันนี้ปีกตำนานครับโอ้เพิ่มแต่ปีกเขาค่อนข้างสวยเลยแหละ นะครับแล้วก็เพิ่มค่า stat ต่างๆภายในเกมให้ตัวละครเรานั้นเก่งยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของระบบสัตว์ขี่นะครับก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นคู่หูในการช่วยต่อสู้หรือเพิ่มค่าพลังโจมตีต่างๆภายในเกมนี้ก็มีเช่นเดียวกันครับเนี่ย คู่หู สัตว์ขี่ครับก็จะมีหมดเลยครับมีม้ามีหมีสิงโต เต่ามีหงส์กิเลนครับมังกรก็มีนะก็คือต้องปลดล็อกครับตามขั้นต่างๆเลยตัวเกมนี้ก็ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งครับตามสไตล์ของเกมแนวเก็บเลเวลนะ skill ก็มีให้เลือกใช้งานเยอะแยะครับก็ต้องปลดล็อกตามเงื่อนไขของเขาแหละเนี่ยครับยังไม่ได้ปลดล็อกอีกเพียบเลยค่อนข้างเยอะมากนี่ปลดล็อกเพียงแค่เสี้ยวเดียวเองเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ passive skill ด้วยครับ skill ติดตัวเป็นไงค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับอาจจะต้องใช้เวลาเล่นนิดนึงนะถึงแม้ว่าเลเวลมันจะขึ้นค่อนข้างไวนะครับแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยการเล่นพอสมควรครับโดยรวมแล้วตัวเกมนี้ถือว่าเอาได้ครับภาพค่อนข้างสวยเลย skill อะไรต่างๆดูดีครับใครที่ชอบสไตล์เกมมือถือแนวเก็บเวลฟาร์มมอนครับที่เป็นจอมยุทธจริงกำลังภายในก็ลองพิจารณาเกมนี้กันดูแล้วกันครับคลิปนี้ก็คร่าวๆแล้วกันมาแนะนำเบื้องต้นครับโอเคแหละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out.